คันเจ้าได้เบิ่งหนังเรื่องนี้แล้ว ข้อยอยากสิบอกเจ้าว่า ข้อยฮักเจ้าหลาย
ข้อยคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ คิดฮอดความเก่าความหลัง บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะ ฝันสูงหลาย มันก็แทบสิเป็นไปบ่ได้เลย เป็นไทบ้าน อยู่ง่ายกินง่าย บ่เดือดร้อนไผแบบนี้ล่ะ ฮอดยามเฮ็ดนา บักเคน บักอาด บักเซียงพิน กับบักแฟนตา มันก็ซอยกันลงไฮ่ลงนา เฮ็ดนาซอยกัน ก็พอมีกันอยู่ส่ำนี้ ผู้บ่าวไทบ้านอีหลีแต่ละคน แม่นอิหยังต่างๆ มันสิเปลี่ยนไป หรือว่าอิหยังมันสิเกิดขึ้นก็ซ่าง ข้อยเข้าใจเจ้าอยู่ ข้อยบ่โทษเจ้าดอก ทุกคนมีสิทธิ์สิเลือกแนวดีๆ ให้กับชีวิตเจ้าของ แต่ข้อยก็บ่เคียดให้เจ้า ข้อยยังฮัก